พระเจ้ามันตอนสาย
มันจะเริ่มยุบแล้วล่ะ มากกว่าสี่เก้าเหรอ
ก็ว่าขึ้นอีกอีกสองวันเนี่ย
มันน่าจะทรงๆแล้วล่ะ ปีสี่ ปีนี้ท่วมกับปีสี่เก้าใครเยอะกัน
เยอะเยอะ
ปีนี้เยอะกว่า
ปีนี้เยอะกว่าปีสี่เก้ามาก
เป็นสองชั้น
เออแล้วอาหารการกินล่ะ
การกันกินไม่มีแจกเลย
ไม่มีแจกเลย
ไม่มีแจกเลยข้าวกล่องไม่มีมีแต่น้ำแจก ข้าวไม่มีแจกเลย
อันนี้หมู่ไหนน่ะตำบล
สามพิกุลทองหมู่สามพิกุลทองท่าช้าง
คุณทอง
ครับ ไม่มีแจกเลย หมู่ทั้งหกหมู่ท่วมหมด
ท่วมหมดแล้ว
ครับมี
แล้ววิหารขาวก็ท่วมหมดแล้วมั้ง
ท่วมแล้วเนี่ย
อีกสาม คงครบทุกตำบลแล้วเนี่ย
ทุกอำเภอ
หลบให้รถคันเหลืองเข้ามาก่อน
กี่บาทเนาะ
เป็นพันนะหลักพัน รอก่อนรอช้าๆอย่าเพิ่งไปบีบเขา
ผมไปถึงยันลำชวดนู่นน่ะ
ลำชวดลำลำชวดช่วยท่วมไหม
ท่วมเหมือนกันแต่มันก็แม่น้ำน้อยอยู่แค่นี้
ข้ามจากแม่น้ำน้อย
ประมาณร้อย
มาจากแม่น้ำใหญ่
แม่น้ำใหญ่ด้วย ทุกวันนี้ไหลออกออกแล้ว
เดี๋ยวทางนี้ไหลเข้าตรงโน้นไหลออก
เออ
ตอนนี้เสมอเสมอแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไป